หอพักแบบ service apartment เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมครับ ลองคิดดูนะ ถ้าห้องพักของเราเนี่ยมีคนคอยทำความสะอาด เปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนผ้าเช็ดตัว คล้ายกับโรงแรม นี่แหละครับเขาเรียกว่า service apartment ซึ่งเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศ รวมไปถึงประเทศไทยเนี่ยก็จะมีโครงการแบบนี้ตามถนนเส้นสุขุมวิทอีกด้วยนะครับ เนื่องจากชาวต่างชาติเนี่ย ชื่นชอบความสะดวกสบายรวมไปถึงมีความเป็นส่วนตัว และในตอนนี้ที่อุบลนะครับ ก็เริ่มมีการทำหอพักแบบ service apartment กันแล้ว เพื่อตอบโจทย์ความต้องการความสะดวกสบายของผู้ที่เข้าพัก สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับแฟกและพี่ๆอุบลน่าอยู่ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมหอพักในรูปแบบ service apartment ที่อยู่ในทำเลที่น่าสนใจ และมีการบริการเพื่อตอบโจทย์ความสะดวกสบายของคนที่ชอบการบริการกับที่นี่ครับ LUCK ESAN LOFT
ลัคอีสานลอฟท์เป็นที่พักขนาดไม่ใหญ่ มีห้องพักเพียง10กว่าห้องเท่านั้น ทุกห้องออกแบบมาได้มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสวยงาม เป็นตึกขนาด 4 ชั้น 1 ชั้นจะมีห้องพักเพียง 4 ห้อง ชั้นล่างจะเป็นส่วนจอดรถ โถงต้อนรับ ห้องพักจะอยู่ที่ชั้น 2 ถึงชั้น 4 ทำให้ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวมากๆ
และตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณโถงทางเข้าหลักของลัคอีสานลอฟกันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่อยากจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยก็คือทำเลของที่นี่เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะเดินทางเข้ามาจากซอยชยางกูร 9 เพียงแค่ 150 เมตรเท่านั้น และบริเวณหน้าปากซอยเนี่ยยังมีร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven สำหรับตำแหน่งซอยนี้นะครับยังไม่ใกล้ไม่ไกลจากห้างสุนีทาวเวอร์และก็โลตัสในระยะทางไม่ถึง 400 เมตรเท่านั้น เดินออกไปได้ง่ายๆเลยครับ จึงถือได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายจริงๆครับ ถัดจากโถงข้างในลึกเข้ามาในพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่เป็นแพนทรีส่วนตัว ให้สำหรับผู้ที่เข้าพักหรือว่าอยู่อาศัยเนี่ยใช้บริการได้ฟรีเลยฮะ ตรงจุดนี้สามารถที่จะทำอาหารหรือว่านั่งอ่านหนังสือในเวลากลางวันก็สามารถทำได้ หรือ ที่นี่ยังมีบริการเครื่องดื่มกาแฟขนมให้ฟรีอีกด้วยครับผม หลักๆหอพักจะเริ่มต้นที่ชั้น 2 แล้วก็ไปถึงชั้น 4 นะครับ หลักๆห้องพักเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกัน แล้ววันนี้เราจะพาไปดู 2 แบบนะครับ ก็จะมี front loft กับ mini loft ตามมาดูกันเลยครับ
สำหรับห้องแบบแรก ชื่อว่าห้อง Front Loft เป็นห้องพักด้านหน้าของตึก จะมีชั้นละ2ห้อง มีทั้งแบบเตียงคู่และเตียงเดี่ยว ภายในถือว่ากว้างขวางกำลังดี มีห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้าง อยู่สบายสำหรับ 1-2 คน การตกแต่งภายในถือว่าสวยงามมากๆ เข้าอยู่ได้เลยแบบไม่ต้องเตรียมอะไร สำหรับห้องพักอีกแบบ คือห้องแบบ mini loft ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดเล็กลงมานิดหน่อย แต่ก็ยังมีพื้นที่ห้องน้ำ พื้นที่ระเบียง แต่เตียงก็จะเป็นเตียงขนาด queen size ส่วนพื้นที่ใช้งานอื่นๆ จะมีครบเครื่องเหมือนกับห้องใหญ่ ภายในยังคงตกแต่งสวยงามในสไตล์ลอฟท์ที่เป็นคอนเซปต์หลักของที่นี่
สำหรับที่นี่ LUCK ESAN LOFT เดิมทีมีการประกอบกิจการเป็นโรงแรมมาประมาณ 3 ปี และได้คะแนนรีวิวที่ดีมากๆครับในแอป Agoda แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เจ้าของกิจการเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนกิจการ เพราะด้วยนักท่องเที่ยวที่ลดลง และเจ้าของกิจการเนี่ยก็ให้บริการในรูปแบบ service apartment เพื่อจับกลุ่มคนที่อยู่ยาวๆมากกว่าแบบเดิมครับ สำหรับผู้เข้าพักแบบรายเดือนทาง LUCK ESAN LOFT ยังมีบริการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวเหมือนกับโรงแรมในทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ2ครั้ง และยังฟรีค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต และก็ยังสามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ในการทานอาหารหรือว่าพักผ่อน นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยรวมอยู่กันในค่าห้องพักหมดแล้วทุกคน เราไม่ต้องไปปวดหัวซื้อเฟอร์นิเจอร์ของใช้เครื่องครัว หรือแม้แต่กังวลเรื่องการทำความสะอาด จัดได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ
พอมาถึงตรงนี้ถ้าถามว่าหอพักแบบนี้เหมาะกับใคร อย่างแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาก็คือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยราคาถือว่าสูงมากๆ แต่ถ้าหากสำหรับคนทำงานหรือบริษัท หรือหน่วยงานราชการที่มีพนักงานผู้บริหารหรือว่าทีมงานเนี่ยเข้ามาพักในจังหวัดอุบลราชธานี 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ราคาที่จ่ายไปเนี่ยก็ถือว่าควบคุมต้นทุนได้ดีมากๆ และเหมาะสมมากๆครับทุกคน แถมยังสามารถเก็บของแล้วก็พักของที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยได้ด้วย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังใกล้ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตถือว่าตอบโจทย์การอยู่อาศัยมากๆเลยทุกคน โดยห้องพักแบบ front loft มีราคาอยู่ที่ 19,000 บาทต่อเดือน แบบ mini loft มีราคาอยู่ที่ 17,000 บาทต่อเดือน ซึ่งอย่าเพิ่งปิดคลิปนะทุกคน เรายังมีโปรโมชั่นดีๆจากอุบลน่าอยู่ เพียงแค่ดูคลิปรีวิว และแจ้งทางโรงแรมว่ามาจากอุบลน่าอยู่ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มไปเลย 3,500 ถึง 4,000 บาทในทุกเดือนที่เข้าพัก และยังได้รับเสื้อโปโลจากอุบลน่าอยู่ไปใส่เล่นๆกัน หรือว่าไม่ใส่กันก็ได้นะทุกคน แต่เราอยากแจกจริงๆ ทั้งนี้โปรโมชั่นนี้ถึงปี 64 นี้นะครับ Service Apartment เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่อุบลน่าอยู่ อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้พิจารณา เพราะเชื่อว่าทุกวันนี้ความสะดวกสบายและการควบคุมต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญ ยังไงเราขอฝากลัคอีสานลอฟอีกหนึ่งการพักอาศัยที่มากกว่าแค่หอพักทั่วๆไปครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหอพัก หาบ้านหรือว่าอยากขายบ้านขายที่ดิน ก็สามารถไปลงประกาศฟรีได้ที่ www.nayu.co ไม่มี M นะครับสำหรับ EP หน้าเราจะพาไปชมห้องพักแบบไหนสไตล์ไหนก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวใน Facebook Fanpage ของเราอุบลน่าอยู่ และ YouTube ช่องอุบลน่าอยู่ และอย่าลืมมองหาที่อยู่ มองหาอุบลน่าอยู่กันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ